ฉันบอกแล้วว่าอย่าวู่วามไงดูสิเกิดเรื่องขึ้นจนได้อะ
เธอตามมาเนี่ยเพื่อสั่งสอนพี่
อ้าวเรามาช่วยคุณนะไม่ขอบคุณสักคำและยังต่อว่าต่อขานอีกเหรอ
เวสลี นี่เป็นเรื่องของแก๊งเรานะอย่ามายุ่ง
นี่ผมไม่อยากยุ่งนะแต่ไปเราต้าพ่อคุณขอให้ผมมายุ่ง
พี่เชื่อฉันเถอะ พี่ก็เอาแผ่นเหล็กคืนมาฉันรับรองว่าพ่อไม่เอาเรื่องพี่แน่
ก็นั่นน่ะสิยอมแพ้เธอคุณสู้พี่เวสลีย์กับพี่ไปไม่ได้หรอก
สุ จะร่วมมือกับเวสลีเล่นงานพี่
เฮ้อน่าขำนะต้องร่วมมือเหรอผมคนเดียวก็ฆ่าคุณได้
ดีเก่งๆเข้ามาเลย
เฮ้ยยะเฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ โย้ย
ไอ้หยุดนะ
พี่เวสลีย์ช่วยด้วย
ถ้าขืนขยับแม่คนนี้ตายแน่หยุดนะ
เธอชอบอยู่คนไส้เว่ยพี่ให้โอกาสเธอ
งั้นผมต้องขอบคุณนะสิ
พี่เมื่อไหร่จะหยุดสักทีนะ
ไม่ต้องห่วงหรอก พอไปเจอขุมทรัพย์แล้วจะกลับไปแก้ตัวกับพ่อเอง เวสลี ฉันจะเห็นแก่น้องฉันฉันจะปล่อยแกไปอย่าตามมานะไม่งั้นน้องสาวแกตายแน่